การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้สติในการตัดสินใจนะคะ ร้อยแปดเลขรวยสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ร้อยแปดเลขรวยที่น่ารักทุกท่านนะคะ คลิปนี้ค่ะจะเป็นการคำนวณสูตรวิ่งล่างระยะยาว เข้ามาแล้ว สิบห้า งวดนะคะ โดยสูตรนี้นะคะ เข้าที่เลข เจ็ด ในงวดก่อนนะคะ โดยสูตรการคำนวณก็ไม่ยากค่ะ ใช้หลักหมื่นบวกหลักพันบวกหลักสิบผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวก สี่ บวก หนึ่ง บวก สาม บวก หนึ่ง นะคะ มาดูการคำนวณกันในงวดก่อนของสูตรนี้นะคะ สูตรนี้วิ่งล่างระยะยาวที่แอดลงให้นะคะ งวดที่แล้วเนี่ยเลขเด่นคำนวณได้ สาม สี่ เจ็ด แปด นะคะผลการออกรางวัล สอง ตัวล่างออก เจ็ดศูนย์ เลขเด่นวิ่งก็เข้าที่วิ่ง เจ็ด ค่ะ ถูกต้องก็จะนำสูตรนี้นะ มาคำนวณต่อในงวดนี้กันเลยนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กันมาเยอะๆนะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ เดี๋ยวเริ่มคำนวณคร่าวๆนะคะ แอดมินก็จะคำนวณให้เพื่อนๆดูคร่าวๆประมาณ แปด งวดนะ จะใช้หลักหมื่นบวกหลักพันบวกหลักสิบนะคะ ก็จะใช้ เก้า บวก เก้า บวก เก้า เก้า บวก เก้า ได้ สิบแปด สิบแปด บวก เก้า ได้ ยี่สิบเจ็ด นำเลข เจ็ด ตัวท้ายนะคะ มาบวกกับเลขคงที่ สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่บวกเจ็ดได้ สิบเอ็ด ใส่ หนึ่ง หนึ่ง บวก หนึ่ง ได้ สอง สอง บวก สาม ได้ ห้า ห้า บวก หนึ่ง ได้ หก ค่ะ เลขเด่น หนึ่ง สอง ห้า หก ผลการออกรางวัล สอง ตัวล่างออก ห้า เจ็ด งวดนี้เด่น ห้า ค่ะ วิ่ง ห้า นะคะ งวดนี้หลักสิบล่าง ต่อไป สี่ บวก สี่ บวก แปด ค่ะ สี่ บวก สี่ บวก แปด สี่ บวก สี่ ได้ แปด แปด บวก แปด ได้ สิบหก ค่ะ นำเลข หก มาบวกนะ หก บวก สี่ ได้ สิบ ใส่ ศูนย์ ศูนย์ บวก หนึ่ง ได้ หนึ่ง หนึ่ง บวก สาม ได้ สี่ สี่ บวก หนึ่ง ได้ ห้า ค่ะ เลขเด่น ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า ผลการออกรางวัลสำหรับงวดนี้นะคะ สอง ตัวล่างออก ห้า เก้า ค่ะ ก็เข้าวิ่ง ห้า นะ ต่อไปใช้ สาม บวก เจ็ด บวก เก้า สามบวกเจ็ดได้สิบ สิบบวกเก้าได้สิบเก้าค่ะนำเลขเก้ามาบวกเก้าบวกสี่ได้สิบสามใส่สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกสามได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดค่ะ เลขเด่นสาม สี่ เจ็ด แปดผลการออกรางวัลสองตัวล่างออกสามแปดงวดนี้เข้าวิ่งสามและแปดทั้งสองตัวเลยนะคะ สองตัวล่างมาครบค่ะ ต่อไปค่ะใช้แปดบวกหกบวกห้า แปดบวกหกได้สิบสี่ สิบสี่บวกห้าได้สิบเก้านำเลขเก้ามาบวกเก้าบวกสี่ได้สิบสามใส่สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกสามได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดได้สาม สี่ เจ็ด แปดนะเลขเด่น ผลการออกรางวัลสองตัวล่างออกสี่ศูนย์ค่ะวิ่งที่วิ่งสี่ล่างนะงวดนี้ ต่อไปใช้ศูนย์บวกหกบวกศูนย์ ศูนย์บวกหกได้หก หกบวกศูนย์ได้หกค่ะนำหกมาเป็นเลขตัวตั้งนะคะใช้หกมาบวกสี่ หกบวกสี่ได้สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกสามได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้าค่ะเลขเด่นศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้าผลการออกรางวัลสองตัวล่างออกสี่หกค่ะงวดนี้เข้าวิ่งสี่ต่อไปเจ็ดบวกสองบวกหก เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกหกได้สิบห้านำเลขห้ามาบวกเลขคงที่ห้าบวกสี่ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ค่ะผลการออกรางวัลนะคะสองตัวล่างออกแปดสี่เลขเด่นเก้าศูนย์สามสี่ก็เข้าที่วิ่งสี่ค่ะต่อไปค่ะใช้ศูนย์บวกศูนย์บวกเก้า ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกเก้าได้เก้านำเก้ามาบวกเก้าบวกสี่ได้สิบสามใส่สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกสามได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดเลขเด่นสาม สี่ เจ็ด แปดผลการออกรางวัลสองตัวล่างออกเจ็ดศูนย์ค่ะงวดนี้เข้าที่เลขเจ็ดนะทีนี้มาคำนวณค่ะสูตรส่งท้ายปีนะใช้หลักหมื่นบวกหลักพันบวกหลักสิบเหมือนเดิมค่ะศูนย์บวกหนึ่งบวกศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง หลักหมื่นบวกหลักพันบวกหลักสิบนะคะศูนย์บวกหนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่งนำหนึ่งมาบวกเลขคงที่หนึ่งบวกสี่ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกสามได้สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งค่ะ อ่าแอดบวกผิดนะคะ หนึ่งบวกสี่ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกสามได้เก้านะคะ เก้าบวกหนึ่งได้สิบใส่ศูนย์ค่ะเลขเด่น ห้า หก เก้า ศูนย์ อันนี้เป็นสูตรวิ่งล่างนะคะ เลขไหนจะมารอลุ้น สามสิบธันวาหกสามค่ะ ใครชอบเลขไหนคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีค่ะ